สวัสดีค่ะ วันนี้เบนจะมารีวิวครีมนะคะ ครีมอะไร Tomato collagen BB and CC cream นะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้เบนก็มีเซรั่มรีวิวเซรั่มตัวนี้ไปเนาะ แล้วก็ไปซื้อตัวนี้มาอีก อ่ะ เดี๋ยวก่อนทาเบนจะทาตัวนี้ก่อน เซรั่มออร่าไว้หน้าใสคูณ10ทาอันนี้ก่อนนะคะ โอ้ย เยิ้ม แล้วเดี๋ยวเบนก็จะตามด้วย BB and CC cream นี่ ลงไป ว่ามันจะขาวมันจะอะไรได้ไหม อาจจะกล้องสดนะคะ ไม่มีแอปใดๆทั้งสิ้นไฟ ถ้าเปิดไฟมาหน้าเบนจะเป็นเช่นไร สิวขึ้นเยอะนะคะ สิวขึ้นเยอะมาก เยอะกว่าเดิม ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร เปิดไฟ นี่ เปิดไฟ อ่ะ ต่อด้วยตัวนี้นะคะ เมื่อตะกี้คือตัวนี้สีชมพู แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ แบบนี้นะคะ หาซื้อใช้ได้ที่เซเว่นนะคะ เซเว่น 39 หรือ 49 นี่แหละ เบนไม่รู้ว่าใช้เยอะใช้น้อย BB and CC มีกูต้า อาบูติน แล้วก็คอลลาเจน มันเขียนไว้ที่ซองนะ มันเขียนที่ซองอะ ทาไป เป็นยังไงมั่ง ผลลัพธ์ที่ได้ ขาวขึ้นไหมอะ ไม่ปกปิดอะไรมากมายนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ครีมปกปิด อุ้ย เยอะไปแล้วมั้ง BBCC สูตรใหม่จากประเทศญี่ปุ่น เมื่อลูบไล้เนื้อครีมไป บนผิวหน้า ครีมจะแตกตัวเป็นหยดน้ำแล้วซึมลงผิวอย่างรวดเร็ว ผิวจึงดูสว่างเรียบเนียน พร้อม คุณค่าบำรุงจากสารสกัดมะเขือเทศ กลูตาไทโอน คอลลาเจน อาร์บูติน ช่วยให้ผิวกระจ่างใส นุ่มชุ่มชื้น รูขุมขนตื้นขึ้น ผิวดู มีสุขภาพดีสไตล์สาวญี่ปุ่น นั่น อย่าลืมอ่านกันด้วยนะคะ ไปหยิบผิดซองมา เป็นคอลลาเจนอีกหลายอัน ซื้อคู่กันได้นะคะ เอามาใช้คู่กันได้ถือว่าผ่านนะ เห็นไหม ถือว่าโอเคเลย ใช้ได้อ่ะปิดไฟ มันก็จะเป็นผิวหน้าเดิมอย่างนี้นะ แต่มันดูสว่างขึ้นเนาะ ใครสนใจนะคะ ไปซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ ทั้ง2ตัวเลย ตัวนี้เป็นแบบนี้ ตัวนี้คือล่าสุด ตัวนี้คือตัวก่อนตอนแรกที่เป็นซื้อมา อ่ะ วันนี้จบรีวิวไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้เบนด้วยนะคะ กดเป็นกำลังใจให้นิดนึงเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย